ส่องไลน์อัพ 11 ตัวจริงของ PSG หลังได้ลีโอเนลเมสซี่บวก 4 สตาร์ดัง คาดการ 11 ตัวจริงของปารีสแซงต์แชร์แมงหลังได้ตัวลีโอเนลเมสซี่มาเสริมทัพบวกกับอีก 4 สตาร์ดัง ความเคลื่อนไหวหลังจากปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่แห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ประกาศคว้าตัวลีโอเนลเมสซี่ อดีตกองหน้าของบาร์เซโลนามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการ ด้วยสัญญา 2 ปี พร้อมออปชั่นขยายสัญญาได้อีก 1 ปี ล่าสุด BBC สื่อดังของอังกฤษออกมาคาดการณ์ 11 ตัวจริงของ PSG ในระบบ 4-2-3-1 ภายใต้การคุมทัพของมาริซิโอ โปเชติโนหลังคว้าตัวเมสซี่มาช่วยเสริมความดุดันในแนวรุก บวกกับ 4 นักเตะใหม่ที่ได้เข้ามาก่อนหน้านี้อย่างจาโลจิ โดนารุมา อัชราฟ ฮาคิมี เซอร์คิโอ รามอส และจอร์จินิโอ ไวนัลดุม เริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตู เป็นโดนารุมากองหลัง 4 คนจากซ้ายไปขวาประกอบไปด้วย เลแวงคูซาวา เซอร์คิโอ รามอส มาคินยอส และอัชราฟ ฮาคิมี ขยับขึ้นมาที่คู่มิดฟิลด์ไวนัลดุมจะจับคู่กับมาโกวาราติ โดยมีเนย์มาร์ เมสซี่ และอังเคล ดิมาเรียทำเกมรุกสนับสนุนคิเลียน เอ็มบัปเป้ซึ่งเป็นกองหน้าตัวเป้า เลโอเนล เมสซี่เปิดเผย เขาต้องขอเวลาฟื้นฟูสภาพร่างกายอีกสักพัก หลังไม่ได้ลงเล่นฟุตบอลมานาน 1 เดือนเต็ม หากฟิตสมบูรณ์เมื่อไหร่ เขาจะพร้อมลงสนามช่วยต้นสังกัดอย่าง PSG ทันที เลโอเนล เมสซี่กองหน้าป้ายแดงของปารีสแซงต์แชร์แมงยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศส ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีประเดิมสนามเกมแรกให้กับต้นสังกัดใหม่โดยยอมรับว่า คงต้องขอเวลาฟื้นฟูร่างกายสักพัก หลังไม่ได้ลงสนามมานาน 1 เดือนเต็ม นับตั้งแต่ช่วยทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกาเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา นอกจากนี้เจ้าตัวยังสร้างปรากฏการณ์ทำให้ยอด Follow Instagram ของทีมขึ้นแบบหยุดไม่ได้อีกด้วย แข้งวัย 34 ปีย้ายจากบาร์เซโลนายุติการค้าแข้ง 21 ปีในถิ่นคัมป์นู ก่อนเลือกย้ายมาร่วมทัพ PSG แบบชนิดที่เรียกว่าฮือฮาทั้งโลก อย่างไรก็ตามเจ้าตัวได้ออกมาพูดถึงการประเดิมสนามเกมแรกต่อหน้าแฟนบอล ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนล้วนต้องการอยากเห็น โดยดาวยิงตัวฉกาจยืนยันว่าคงไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอน แต่ขอให้แฟนๆอดใจรอกันอีกสักนิด ตอนนี้ผมยังอยู่ในช่วงพักผ่อน ผมไม่ได้เตะฟุตบอลมา1 เดือนเต็มๆ ที่นี่เป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก วันก่อนผมคุยกับฝ่ายเทคนิค บางทีวันนี้อาจจะต้องแยกซ้อมพรีซีซั่นด้วยตัวเองก่อน ผมกำลังจะเริ่มเข้าสู่โหมดฝึกซ้อม หวังว่าจะกลับมาลงสนามโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมรู้ว่าแฟนๆกำลังรออยู่ ดังนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าผมจะพร้อมเมื่อไหร่ หากผมคิดว่าผมฟิตเต็มร้อยและเข้าใจแท็กติกของทีม ผมก็พร้อมลงสนาม ทั้งนี้มีอีกหนึ่งเอฟเฟกต์ที่ส่งผลชัดเจนในการย้ายมาร่วมทัพของเมสซี่ จากที่ก่อนหน้านี้สโมสรมียอดผู้ติดตาม IG อยู่ที่ 20 ล้านคน แต่เพียง 2 วันหลังเปิดตัว ยอดติดตามเพิ่มขึ้นเป็น 45 ล้านคนอย่างน่าอัศจรรย์ ปารีสแซงต์แชร์แมงฟันรายได้จากการขายเสื้อเมสซี่ใน 24 ชั่วโมงแรก 76.6 ล้านยูโร หรือเกือบ 3,000 ล้านบาท หลังจากมียอดขายหน้าร้านและจองผ่านออนไลน์ทะลุ 800,000 ตัว เรื่องดังกล่าวได้รับการยืนยันจากมาก้าสื่อกีฬายักษ์ใหญ่สเปนที่ระบุว่า PSG รับทรัพย์สูงถึง 76.6 ล้านยูโร หรือกว่า 2,985 ล้านบาท จากการขายเสื้อเบอร์ 30 ของเมสซี่ใน 24 ชั่วโมงแรก โดยมียอดจำหน่ายที่ร้านและจองผ่านออนไลน์รวมแล้วกว่า 832,000 ตัว ซึ่งจำนวนดังกล่าว ถือว่ามากกว่าตอนที่ยูเวนตุสขายเสื้อเบอร์ 7 ของคริสเตียโนโรนัลโดตอนที่ย้ายจากเรอัลมาดริดไปอยู่กับยูเวนตุสอีกด้วย โดยเสื้อของโรนัลโดขายในวันแรกเพียง 520,000 ตัว และขายได้สูงกว่าเนย์มาร์ถึง 83 เท่า โดยวันแรกเสื้อของเนย์มาร์ที่ย้ายมา PSG ขายได้เพียง 10,000 ตัว ในตอนที่เขาย้ายมาอยู่กับ PSG ด้านนัสเซอร์อัลเคไลฟีประธานสโมสร PSG ออกมาย้ำอีกครั้งว่า การเซ็นสัญญาคว้าเมสซี่มาร่วมทีมไม่ผิดกฎ Financial Fair Play และไม่แปลกใจที่หลายสโมสรจับผิดทีมของเขา เนื่องจากอิจฉาในการเสริมทัพของสโมสรในปีนี้นั่นเอง นอกจากนี้อัลเคไลฟียังยืนยันด้วยว่าเขาจะไม่ปล่อยเอ็มบัปเป้ออกจากทีมแน่นอน ถึงแม้จะมีข่าวว่านักเตะจะย้ายทีมออกไปก็ตาม เพราะเอ็มบัปเป้เป็นนักเตะคนสำคัญของทีมอยู่เสมอ เลโอเนล เมสซี่กองหน้าป้ายแดงของปารีสแซงต์แชร์แมงยอมรับ เขากับอันโตเนลล่า ลอคุโซภรรยาของเขาถึงกับร้องไห้ เมื่อตอนรู้ข่าวว่าจะไม่ได้ต่อสัญญากับบาร์เซโลนาเพราะเป็นห่วงความรู้สึกของลูกชายทั้ง 3 กัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาต้องจำใจโบกมืออำลาเจ้าบุญทุ่ม เนื่องจากอุปสรรคทางการเงิน และกฎข้อบังคับของลาลิก้า ก่อนตัดสินใจเซ็นสัญญากับ PSG แบบไม่มีค่าตัว พ่อของผมบอกข่าวนี้กับผมที่บ้าน ผมไปคุยกับลาปอต้ามา เมื่อเขากลับมา เขาเรียกผมมาบอกเรื่องนี้ เพื่อที่ผมจะได้เตรียมตัวไปบอกกับภรรยาและลูกๆอีกที จากนั้นผมบอกข่าวนี้กับเธอ และพวกเราก็ร้องไห้ เราผิดหวังกันมากๆ เราปรึกษากันเพื่อหาวิธีที่ดีที่สุดที่จะบอกกับลูกๆ พอเมื่อเดือนธันวาเราบอกพวกเขาไปว่าเราจะอยู่ที่นี่ต่อ และเรารู้ว่าข่าวนี้จะทำให้พวกเขาตกใจ โดยเฉพาะกับเตียโก้ เราคิดเรื่องนี้กันเยอะมากเพื่อให้ลูกๆยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น เตียโก้เหมือนกับผม เราจะไม่พูดอะไรข้างในที่เจ็บปวด แต่มันไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เขาจะปรับตัวเหมือนกับทุกคน มันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีของเขา และเขาจะเติบโตขึ้น เลอปาริเซียงรายงานเมื่อวันพุธที่ผ่านมาว่าเลโอเนล เมสซี่ได้ค่าแรงจากปารีสแซงต์แชร์แมงตกปีละ 41 ล้านยูโร ซึ่งยังไม่รวมโบนัสในส่วนต่างๆ กองหน้าวัย 34 ปีตกลงย้ายไปร่วมทัพ PSG หลังไม่สามารถต่อสัญญากับทางบาร์เซโลนาได้สำเร็จ ซึ่งมีการเปิดตัวกับทีมดังของฝรั่งเศสไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา โดยเรื่องที่น่าสนใจหลังการเปิดตัวคือตัวเลขค่าเหนื่อยของแข้งทีมชาติอาร์เจนตินาที่น่าจะได้รับจาก PSG ซึ่งรายงานของเลอปาริเซียงระบุว่าเมสซี่รับอยู่ที่ปี 41 ล้านยูโร และยังไม่รวมโบนัสในส่วนต่างๆทำให้แซงหน้าเนย์มาร์และเอ็มบัปเป้2สตาร์ของสโมสร เมสซี่เซ็นสัญญา 2 ปีพ่วงออปชั่นเพิ่มเติมอีก 1 ปีทำให้นักเตะเจ้าของบัลลงดอร์ 6 สมัย จะได้ค่าแรงการันตีจาก PSG อย่างน้อยๆ 82 ล้านยูโร และยังมีค่าเซ็นสัญญาอีก 40 ล้านยูโรด้วยกัน อย่างไรก็ตามแม้ทาง PSG จะลงทุนมหาศาลในการดึงเมสซี่มาร่วมทีม แต่นักวิเคราะห์ทางการเงิน และนักเศรษฐศาสตร์กีฬาเชื่อว่าแข่งรายนี้จะตอบแทนกับสโมสรได้มากกว่าที่ปารีสจ่ายไปแน่นอน ตัวอย่างชัดเจนคือจำนวนการจองเสื้อแข่งของเมสซี่ทางออนไลน์ที่หมดลงภายในไม่กี่วินาทีหลังมีการเปิดตัว นอกจากนั้นยังเชื่อว่าบรรดาสปอนเซอร์หรือพันธมิตรทางการค้ากำลังจะยื่นข้อเสนอมาให้ PSG พิจารณาอีกมากมาย และจำนวนผู้ชมในสนามรวมถึงนักท่องเที่ยวก็จะเพิ่มมากขึ้นเป็นอย่างมาก ชอดานชากิรีตกลงสัญญาส่วนตัวกับลียงได้แล้วตามรายงานของเลกิปโดยนักเตะรอให้ OL ตกลงค่าตัวกับลิเวอร์พูลให้แล้วเสร็จ ในรายงานสื่อดังของฝรั่งเศสเผยว่า ชากิรีกองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์จะรับค่าเหนื่อยเดือนละ 350,000 ยูโรตลอดสัญญา 3 ปีตามที่ลียงเสนอไปให้ ซึ่งถือเป็นจำนวนค่าเหนื่อยที่มากสุดในสโมสร แข่งวัย 29 มีข่าวแยกทางกับลิเวอร์พูลอย่างต่อเนื่อง หลังจากสัญญาฉบับปัจจุบันกับหงแดงเหลือเพียงแค่ปีเดียว และที่ผ่านมามีหลายสโมสรให้ความสนใจดึงตัวไปร่วมทีม วันเดียวกันมีรายงานจากจาลูก้า ดิมาเซโอเผยว่า OL และลิเวอร์พูลกำลังต่อรองราคากันอยู่ โดยที่ทีมดังของลีกเอิงเสนอเงินให้ 6 ล้านยูโร แต่หงแดงอยากได้ 8 ล้านยูโร สำหรับลียงกำลังมองไปถึงการเสริมแนวรุกให้กับทีม โดยนอกจากซากิรีก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงกับซาดาอัสมูนกองหน้าของเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กอีกด้วย สเตฟเคอร์รี่การ์ดโกลเด้นสเตทวอริเออร์ร่วมอวยพรเลโอเนลเมสซี่ให้โชคดีในการค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์แมง สเตฟเฟนเคอร์รี่การ์ดดาวดังของโกลเด้นสเตทวอริเออร์ทวีตข้อความอวยพรเลโอเนลเมสซี่กองหน้าชาวอาร์เจนตินที่เพิ่งเซ็นสัญญา 2 ปีพ่วงด้วยออปชั่น 1 ปีกับปารีสแซงต์แชร์แมงเมื่อวันอังคาร เมสซี่ย้ายจากบาร์ซ่ามาเซ็นสัญญากับ PSG เมื่อวันอังคารและดาวดังจากอาร์เจนตินก็เลือกเสื้อหมายเลข 30 เหมือนตอนที่เขาก้าวขึ้นมาจากชุดเยาวชนขึ้นมาเล่นกับชุดใหญ่ของบาร์เซโลนาในฤดูกาล 2004-2005 ขณะที่เคอรี่สวมเสื้อหมายเลข 30 กับวอริเออร์เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงยังเคยมอบเสื้อสโมสรพร้อมชื่อของเขาและหมายเลข 30 ที่ทำขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาในฐานะหนึ่งในแฟนบอลของทีมดังเมืองน้ำหอมดังนั้นเคอรี่จึงตอบสนองทันทีเมื่อเห็นเมสซี่ถ่ายรูปของเขาพร้อมเสื้อหมายเลข 30 ของ PSG เมสซี่มีรสนิยมที่ดีจากที่ผมเห็นขอให้เขาโชคดีที่ PSG สื่อหลายสำนักในฝรั่งเศสตีข่าวเซอร์คิโอ รามอสอาจจะไม่ได้เล่นร่วมกับเลโอเนล เมสซี่นาน 2 เดือน หลังนักเตะมีปัญหาบาดเจ็บหนักที่ต้นขาทำให้ต้องพักฟื้นร่างกายนานกว่าที่คาดการเอาไว้ เซอร์คิโอ รามอสปากำลังมากประสบการณ์ของปารีสแซงต์แชร์แมงมหาอำนาจลูกหนังแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสอาจพลาดการลงสนามให้กับต้นสังกัดนาน 2 เดือนเนื่องจากบาดเจ็บต้นขา แนวรับชาวสเปนิชวัย 35 จะได้ร่วมงานกับเลโอเนล เมสซี่ซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาหลังจากทั้งคู่เป็นคู่ต่อกรกันมาตลอดสมัยที่รามอสเล่นให้กับเรอัลมาดริดขณะที่เมสซี่อยู่กับบาร์เซโลนา อย่างไรก็ตามการประสานการกันในสนามของทั้งคู่อาจจะต้องรอไปอีกสักระยะ